Specialized SL6 ใช้แค่ สาม เกียร์ทำลายสถิติโลก เอาละครับก่อนที่เราจะไปถึงข่าวไฮไลท์กันนะครับ วันนี้เรามีข่าวในแวดวงจักรยานมาฝากกันเพียบเลย เรามาดูนะครับกิจกรรมที่เราได้สนุกกันไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับในครบรอบ หมื่น subscriber ของ YouTube นะครับตอนนี้ก็เลยไปเยอะแล้วนะครับ ก็ที่ให้ได้ร่วมสนุกกันมาก็ประกาศรายชื่อไปเรียบร้อยแล้วทางช่อง Facebook แล้วก็ส่งของรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ไม่ได้ดูใน Facebook นะครับก็ ประกาศเรียบร้อยแล้วล่ะ ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นคุณ โยโร เอ็ม ซี ที แว่นโอ๊กเลขอันเดียวก็ไหวจะไปไหนก็ไหวหมดแหละหุยร้อยหนึ่งร้อยไลค์เลยนะสองก็จะเป็นคุณสุริยะนะครับกับ เจ็ดสิบสาม ไลค์ของมันต้องมี แต่บางทีสตางค์ก็ไม่ได้ <laughs> อันดับที่สามคุณ พี่ใหม่นะครับอ่านแค่ครึ่งหนึ่งแล้วกันชีวิตไม่สวยหรู ไม่มีสี่ประตูให้ดูเท่ ไม่มี Harley Sportster เธอจึงไม่แล ไม่มี S-Work Dogma ให้อวดใคร โอ้โห อันนี้แบบมาอย่างยาวเลยนะครับ เป็นกลอน อันนี้กลอนให้ดีนะครับ ก็ได้ไปเลาะก็ได้ไป เจ็ดสิบสองไลค์นะครับ ก็ยินดีด้วยสำหรับผู้โชคดีทั้ง สาม ท่านนะครับ รางวัลที่ หนึ่ง ก็มอบไปเลยนะครับ แว่นจักรยานจาก Oakley รางวัลที่สองนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าจาก Castelli แล้วก็รางวัลที่สามนะครับ ก็จะเป็นถุงรองเท้านะครับจาก Bond Cycling นะครับ ยินดีด้วยครับ ใครที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาร่วมสนุกกันใหม่นะครับ เดี๋ยวมีของรางวัลมาแจกอีกเพียบเลย นอกจากทางช่อง YouTube แล้วนะครับ Facebook เราก็ยังมีแจกของรางวัลนะครับ ก็ลองเข้าไปที่ Facebook Fanpage Bicycle Diary แล้วก็ลองไปติดตามกันได้นะครับ มีกิจกรรมมีเกมให้ร่วมสนุกอยู่เรื่อยๆเลยครับ ของจาก Oakley นะครับก็ยังมีแจกอยู่นะครับ แต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ต้องคอยติดตาม อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาด เอาล่ะ เรามาถึงข่าวของเรากันดีกว่านะครับ ช่วงนี้นะครับก็มีการทำลายสถิติโลก Everesting ในทุกสัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ สถิติโลก แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมตร เทียบเท่ากับเทือกเขา Everest สถิตินี้จากอัลเบโต คันทาดอร์ก็ถูกทำลายลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแชมป์หรือว่าสถิติโลกเนี่ยถือได้แป๊บเดียวในอาทิตย์เดียวก็ถูกทำลายแล้ว สถิตินี้นะครับก็ปัจจุบันก็จะอยู่ในมือของโรฮันแมคล็อกเลนนะครับใช้เวลาไป เจ็ด ชั่วโมง สี่ นาที ห้าสิบเอ็ด วินาที ซึ่งก็ทำลายสถิติของอัลเบโต คอนทาดอร์ไปเยอะเลยนะครับ เร็วกว่าคอนทาดอร์ ยี่สิบ นาทีกว่าๆเลยนะครับ ซึ่งแท็กติกที่เขาใช้ในการทำลายสถิติโลก Everesting ในครั้งนี้ เขาใช้จักรยาน Specialized SL6 นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นก็อะไรที่ไม่ใช้ก็ถอดทิ้งไปให้หมดนะครับ จานหน้าก็ใช้ไปใบเดียวไปนะครับ ตัวบาร์นะครับก็ไอ้ที่ข้างล่าง drop bar ไม่ใช้ก็ตัดทิ้งไปซะเลยนะครับ รวมถึงเกียร์ข้างหลังนะครับ ก็ใช้แค่ สาม เกียร์เท่านั้นนะครับ ที่เหลือไม่จำเป็นก็ถอดทิ้งให้หมดเพื่อให้เบาที่สุดนะครับในการทำลายสถิติโลกครั้งนี้ แล้วก็สำหรับสถิติในครั้งนี้นะครับมันห่างกับของคอนทาดอร์แบบเยอะอ่ะ ยี่สิบ นาที เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่ อาจจะคงสถิตินี้ไว้นานพอสมควร แล้วก็อีกอย่างก็คือฤดูกาลจักรยานตอนนี้ก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะน้อยคนแล้วครับที่จะมาหันมาทำลายสถิติ Everesting Everesting สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ดูวิดีโอชุดที่แล้วนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ มันก็คือการที่ ปั่นจักรยานขึ้นเขานะครับเทียบเท่ากับระยะความสูงของเทือกเขาเอเวอเรสต์โรฮันเนี่ยเขาก็ใช้ tactic ในการที่ใช้เนินที่ค่อนข้างชันนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วปั่นขึ้นปั่นลงนะครับ หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรนะครับก็จะเทียบเท่ากับความสูงของเทือกเขาเอเวอเรสต์เน้นความชันที่ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับแต่คอนทาดอร์อาจจะใช้ความชันที่น้อยแต่ว่าระยะทางเนี่ยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่ง tactic ที่เขาใช้เอาละครับสถิติโลกใหม่ก็เกิดขึ้นแล้วกับการ Everesting ครับเจ็ดชั่วโมงกับอีก สี่ นาที ห้าสิบเอ็ด วินาทีครับผมเอาเรามาดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่ามิลานซานเรโมนะครับการแข่งขันจักรยานสุดคลาสสิกจากมิลานไปซานเรโมนะครับก็จะเกิดขึ้นแล้วในวันถ้าได้ดูวิดีโอนี้ก็คงเป็นวันนี้แหละครับวันเสาร์ใครที่สนใจดูนะครับก็ไปลองเช็ครายละเอียดใน จี ซี เอ็น Race Pass ในแอปพลิเคชันของ จี ซี เอ็น ได้นะครับซึ่งงานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ยาวกว่าที่เคยมานะเพราะว่าเขาไม่ให้ใช้ถนนที่เลียบชายหาดตอนนี้เรื่องราวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่อนข้างจะซบเซานะครับที่มิลานเพราะฉะนั้นเขาก็ให้ใช้เส้นอื่นแล้วก็ไม่ยอมปิดถนนให้ระยะทางก็เลยเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าเราห่างเหินจากการปั่นจักรยานหรือว่าการงานแข่งต่างๆมานานแล้วแล้วก็งานสุดคลาสสิกแบบนี้มีมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด เลยทีเดียวนะครับก็ไม่อยากให้มันต้องหยุดชะงักหรือว่าหายไปครับแต่ว่าในสนามนี้นะครับก็มีความพิเศษหน่อยเพราะว่าปกติแล้วจากทีม เก้า คน แปด คนนะครับในสนามนี้นะครับก็จะเหลือทีมแค่สมาชิก หก คนต่อหนึ่งทีมเพราะว่าเขาจะเพิ่มจำนวนของทีมนะครับอีกสองทีมก็เป็นทีมของเจ้าภาพคืออิตาลีเพื่อเพราะว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องของโควิดหลายทีมก็อาจจะไม่ได้มีการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเปิดโอกาสให้กับทุกทีมจะได้แสดงฝีมือนะครับแล้วก็ก็ทีมใหม่ๆนะครับก็จะได้เข้ามาสนามที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยสปอนเซอร์ต่างๆอาจจะได้เห็นนะครับก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับทีมเล็กๆแต่ว่าสนามนี้โปรไฟล์ของสนามเนี่ยไม่ค่อยมีภูเขาที่ค่อนข้างจะเปอร์เซ็นต์เยอะหรือว่าชันเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมักจะจบด้วย sprinter เพื่อนๆมี sprinter ในดวงใจเป็นใครก็ลองพิมพ์บอกกันบ้างก็ได้นะครับแล้วก็มีหนึ่งข่าวที่น่าสนใจมากเลยนะครับมี thesis ของคุณเจมส์วอร์เรนเฮิร์ตนะครับเขาทำ thesis หรือว่าทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องของ sprinter กับความ stiff ของรองเท้าจักรยานมีผลกันไหมนะครับก็จากความเข้าใจของเราชาวจักรยานก็จะเข้าใจว่ารองเท้าที่แข็ง stiff นะครับจะทำให้ sprint ได้ดีขึ้นแล้วก็ทำเวลาได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่า thesis นี้นะครับวิทยานิพนธ์นี้ก็ลบความเชื่อเดิมๆไปเลยเพราะว่าวิธีการในการทดสอบของเขาเขาก็เอารองเท้านะครับที่มีพื้นความแข็งแตกต่างกันคู่แรกนะครับก็จะเป็นพื้นไนลอนนะครับคู่ที่สองก็คือไนลอนผสมคาร์บอนแล้วก็คู่ที่สามก็จะเป็น คาร์บอนล้วนๆนะครับแล้วก็มีการ sprint นะครับแล้วก็ลองจับเวลาดูก็จะมี sprinter หลายคนนะครับที่ก็สลับรองเท้ากันไปรองเท้าก็จะหน้าตาเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าวัสดุเท่านั้นนะครับที่แตกต่างกันไปแล้วก็มีการจับเวลาเฉลี่ยดูแล้วนะครับสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ออกมาก็คือ ไม่มีความแตกต่างเลยนะครับระหว่างรองเท้าที่ stiff มากกับรองเท้าที่ stiff น้อย เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นหนึ่งเรื่องที่เออน่าแปลกใจนะครับเราก็เข้าใจมาตลอดว่ารองเท้ายิ่ง stiff ยิ่งทำเวลาได้ดีนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของความเบาหรือว่าน้ำหนักในการขึ้นเขานะครับพูดถึงเรื่องของการ sprint อย่างเดียวเลย เวลาที่เราซื้อรองเท้าคู่ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าคิดว่ารองเท้าแข็งๆแล้วเราจะ sprint ได้ดีก็ก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นแล้วนะครับผม แต่อย่างที่บอกมันก็มีเรื่องน้ำหนักอีกนะ อีกหนึ่งข่าวสั้นๆแล้วกันนะครับ Groupset Campag นะครับเขาก็มีข่าวลือออกมาว่ากำลังผลิตตัวใหม่ออกมาเป็น Campag สิบสาม Speed นะครับ แต่ว่าจะเป็น groupset ที่ทำมาเพื่อ gravel ride นะครับ เพราะฉะนั้นด้านหลังก็จะเป็น สิบสาม Speed แต่ด้านหน้าจะเป็น one by จะเป็นจานใบเดียว แต่ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ เราก็ต้องคอยติดตามดูนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าววงในออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเร็วๆนี้น่าจะมี สิบสาม Speed ให้เห็น แต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึง สิบสาม Speed นะครับโรเตอร์เขาทำมาได้ สักหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ สิบสาม ปีของโรเตอร์ซึ่งก็เป็นระบบไฮดรอลิก ไม่ใช่ ระบบ full ไฟฟ้าเหมือนของค่ายอื่นนะครับ แต่ต้องบอกว่าเกียร์ระบบไฮดรอลิกเนี่ยยังไม่เคยลองจริงครับ ไม่รู้ว่า feel มันเป็นยังไง ถ้าเกิดมีเพื่อนๆ คนไหนได้ลองนี่บอกกันบ้างก็ได้นะครับว่ามันแตกต่างไหม แล้วตอนนี้ก็สุดท้ายก็ได้ผู้ชนะไปเรียบร้อยนะครับกับการแข่งขัน Strade Bianche นั่นคือ Wout van Aert พอดีมีโอกาสได้ดูการแข่งขันนี้พอดีเลยนะครับ สนุกมากเลยนะ เพราะว่าเขา break away ไป หก คนตอนช่วงกิโลเมตรที่แบบเหลือประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรสุดท้ายนะครับหกจาก หก คนก็หลุดเดี่ยวไปประมาณ สิบสาม กิโลเมตรก่อนถึงเส้นชัยนะครับ แล้วก็ยิงยาวนะครับ เส้นทางก็กระลุกกุกกิ๊กฝุ่นตลบกระจายมากนะครับ ก็โอ้โหก็ลุ้นกันสุดยอดพอสมควรเลยนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับมีการแข่งขันไหนที่แบบหมายปองอยากดูเป็นพิเศษไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ฤดูกาลของเราก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะรวมถึงในบ้านเรานะครับ ก็มีการแข่งขันจักรยานเรียกได้ว่าเป็นงานปั่นต่างๆ ก็เริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับ ได้ไปกันมั่งหรือยังแล้วก็มีงานไหนบ้างครับที่น่าสนใจพิมพ์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะไปแจมมั่งตอนนี้แบบคันเต็มที่แล้วครับอยากไปแต่ว่า ฝนตกทุกวันเลยนะเอาละครับวันนี้ก็แวะเวียนกันมาหาแบบสั้นๆนะครับ มาเล่าเรื่องราวของข่าวในแวดวงจักรยานนะครับ หวังว่าคงจะชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับในแวดวงจักรยานมาฝากกันอยู่เรื่อยๆครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ